กลับมาอยู่กันต่อใน POP Culture ค่ะ ผลงานศิลปะที่อยู่ทั่วโลกนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการสรรสร้างของศิลปินแต่ละท่านใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะยังมีงานนิทรรศการงานหนึ่งที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ และก็นำกลับไปต่อยอดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ กับงานที่มีชื่อว่า A Part of You A Part of Me ครั้งที่ 2 ค่ะ ภายในงานนี้นะคะ รับรองเลยว่าจะถูกใจชาวติสต์หลายๆ คนอย่างแน่นอน แต่ว่างานนี้จะติสต์ขนาดไหน เรามีรายละเอียดมาฝากกัน ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งงานค่ะ กับงานนิทรรศการครบรอบ 50 ปี เดินขบวนสิทธิพลเรือนในสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนทั้งสองงานนั้นรายละเอียดและความน่าสนใจจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
จากความสำเร็จของการจัดงานนิทรรศการ A Part of You A Part of Me ในครั้งแรกนะครับทำให้นิทรรศการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินต้องกลับมาต่อยอดอีกครั้งภายใต้แนวคิดเราต่างเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันด้วยการนำแรงบันดาลใจจากเรื่องของสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกล้วนเกิดขึ้นจากการต่อยอดความคิดซึ่งกันและกันจนกลายเป็นนิทรรศการสุดสร้างสรรค์ที่นำเอาบทเพลงที่แต่งจากวงดนตรีหลากหลายวงมาส่งต่อให้เหล่าศิลปินได้ฟังและถ่ายทอดจินตนาการออกมาเป็นผลงานสุดติสให้เหล่าคนรักงานศิลปะได้ร่วมชมกันนะครับ
โปรเจกต์ A Part of You A Part of Me มันน่าสนใจอยู่แล้วในตัวมันเองนะฮะเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ อยู่ในความสนใจของผมก็คือการทำงานร่วมกับศิลปินในรุ่นเดียวกัน แล้วประกอบกับว่ามันไม่มีคนริเริ่มด้วยนะฮะโตคินก็เป็นคนริเริ่มขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า โปรเจกต์อย่างเงี้ยมันไม่น่าปล่อยให้มันหายไปนะครับศิลปินที่ ผมยื่นโจทย์ที่เป็นเพลงให้เขานะครับทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะทดลองที่จะทำของใหม่ก็จริงๆแล้วที่บอกว่างานเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องมันยากนะฮะจริงๆแล้วผมคือเราดึงองค์ประกอบอื่นเข้ามาให้คนอยากมาแต่ดูดนตรีแล้วก็มีงานให้ดูบางคนอยากมาดูงานศิลปะแต่ว่ามีดนตรี คือมันเป็นการ ทำงานร่วมกันที่มันมีผลที่ดีเกิดขึ้นในเชิงบวกฮะคือมันเพิ่มพลังให้กับเวทีของศิลปินรุ่นใหม่นะฮะ
ก็งานก็จะมีวันที่ 16 เนี่ยครับ ตั้งแต่ 16 ถึง 31 มกราคม สถานที่จัดก็ The Jam Factory ครับ
นอกจากผลงานแต่ละชิ้นจะสามารถเชื่อมโยงเข้ากับเพลงนั้นได้อย่างเหลือเชื่อแล้วผลงานแต่ละชิ้นยังมีความหมายลึกซึ้งสะท้อนสังคมในปัจจุบันอีกด้วยครับ
คอนเซปต์ที่พี่โตคินเขาบอกผมมาคือให้นึกถึงแรงบันดาลใจในตอนนั้นคือผมแต่งเกี่ยวกับ ตอนนั้นคือเกี่ยวกับแม่ผมกำลังทำขนมปังอยู่ แล้วแบบเห็นใบหน้าแม่เขาแบบดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างนี้ก็เลยแต่งออกมาเป็นเพลงนี้ออกมาครับ ชื่อเพลงว่า Your Face ครับ
ผมก็จริงๆแล้วคำว่า your face ผมก็มองใบหน้าของหลายๆคนที่แบบว่าผมพบเจอในสังคมในอะไรเงี้ยทำให้ผมคิดถึงใบหน้าของคนในสังคมที่เขามีอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่เขาจะต้องเผชิญในสังคมเนี่ยในหมอนมันก็จะถูกสกรีนคำว่า1ต่อ1ก็คือแบบการใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน ซึ่งคำว่า1ภาษาอังกฤษก็คือวันวันแปลจากคำว่าภาษาอังกฤษก็มาเป็นวันวันแบบภาษาไทย จากวันภาษาไทยก็เป็น day คือมันสามารถเล่นกับทั้งภาษาได้ด้วย
คือผมว่าการตีความมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับที่นักดนตรีทำมาก็ได้ครับ มันเป็นเรื่องที่คือนักศิลปะมันคือแล้วแต่เลยครับ คุณรู้สึกไงคุณก็ทำออกมาอย่างนั้นเลยครับ
เพลงที่อยากทำตอนนี้เลย moment นี้บอกว่าต้องการอะไรให้แต่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นอะไรประมาณนี้ตอนนั้นผม อ่านการ์ตูนเรื่องหนึ่ง H2 ครับเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับแล้วผมก็ชอบมุมมองความรักในเรื่องก็เลยเอามาแต่งเป็นเพลงนี้ครับ
ผมมองว่าไอการอย่างผมเนี่ยมันส่งสัญญาณไฟเป็นรหัส Morse code ใช่ไหมครับ มันก็ชื่อเพลงเขาเป็นแบบเสียงกระซิบใช่ไหม whispering ครับ มันโรแมนติกเหมือนกันผมว่า
สมมติศิลปินตีความแบบเนี้ยแต่คนที่เสพอ่ะอาจจะตีความได้อีกแบบนึงมันค่อนข้างจะ freedom มากๆผมว่าความ freedom อย่างนี้มันทำให้คนน่าจะมีประโยชน์กับมันมากครับ
และสำหรับใครที่พลาดงานนิทรรศการดีๆแบบนี้ไปนะครับก็รอติดตามกันในรายการ POP Culture นะครับจะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับ ภาพถ่ายของงานนิทรรศการ Freedom Journey 1965 หรือภาพถ่ายจากการเดินขบวนเรียกร้องสิทธิพลเมืองจากเมืองเซลมาถึงเมืองมอนโกเมอรีในรัฐเอลาบามาของสหรัฐอเมริกาถือเป็นหนึ่งในภาพถ่ายที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์เพราะไม่เพียงแต่จะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกและบรรยากาศของชาวผิวสีในสหรัฐที่ออกมาเดินขบวนในขณะนั้นยังสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางเชื้อชาติและทางสังคมเมื่อปี 1965 ชายผู้อยู่เบื้องหลังการชักภาพขาวดำเหล่านี้คือสตีเฟน โซเมอร์สตินซึ่งในสมัยนั้นเขายังเป็นเพียงนักศึกษาวัย 24 ปีที่ตัดสินใจเดินทางขึ้นรถบัสเข้าสู่รัฐเอลาบามาเพื่อตามไปเก็บภาพการเดินขบวนพร้อมๆกับเพื่อนๆหลังได้รับทราบข่าวการนองเลือดและความรุนแรงจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โซเมอร์สตินกล่าวนะครับว่าเขาต้องการให้ผู้ชมจดจำถึงการเสียสละของบรรดาผู้เดินขบวนในปี 1965 ภาพทุกภาพมีมนต์เสน่ห์ด้วยตัวของมันเองเพราะว่าสามารถถ่ายได้เพียงครั้งเดียวเนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีการใช้กล้องดิจิตอลเช่นในสมัยนี้ครับ สำหรับนิทรรศการ Freedom Journey 1965 นั้นนะครับจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นิวยอร์ก Historical Society โดยเปิดให้เข้าชมแล้วตั้งแต่สัปดาห์นี้จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2558 ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคงจะถูกใจและได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะให้กับชาวติสทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของ POP Culture ของเราหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาติดตามกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่ม 40 นาทีเป็นต้นไปนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อและล้าสมัยอีกต่อไป สวัสดีค่ะ